ด่วนเลยด่วนเลยเปิดแล้วด่วนเลยด่วนเลยทุกคนเข้ามาด่วนเลยด่วนเลยไหนไหน ยังอยู่ปะวะเสียงอะ ยังอยู่ปะวะเสียง จะกลับอยู่แล้วนะทุกคน แต่เสียงมันคำรามซะเหลือเกิน เดี๋ยวรอคนดูเข้ามาก่อน อ่าพี่ฝากแชร์หน่อย ที่จริงจะกลับแล้วแต่ตอนนี้ต้องขึ้นกระทันหันเลยขึ้นด่วนเลยทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ก่อน คือมันดังไม่เลิกจริงๆว่ะ ฝากแชร์ก่อนฝากแชร์ก่อน อ่าเดี๋ยวเรารอรอรอเดี๋ยวเราจะรอแล้วก็ส่องกล้องอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวเราจะรอแล้วเราก็ส่องกล้องอยู่ขณะตรงนี้เลย มันมีเสียงจริงๆพี่ได้ยินใช่ไหม สัตว์ ทุกคนแม่งดังไม่เลิกเลยจะกลับไม่ได้กลับแม่งดัง แล้วแม่งก็ร้องไม่หยุดเลยเนี่ย คือตอนแรกนะทุกคนเฮ้ย เฮียใครสะบัดวะ เฮ้ยพี่ เหมือนมีอะไรมา ชนตัวร่างผมอะชนเฮ้ย มึงออกมาดิ พี่ผมส่องแผนให้พี่ดูรอบๆเลยพี่ดูรอบๆเลย ผม อยู่เพียงคนเดียวกับเปียโนที่มีเสียงลอยมาตลอด เราได้ยินเสียงตลอดเปียโนนี้ ใช่พี่เสียงเปียโนชัดตอนแรกเราจะกลับแล้วแต่มันกลับไม่ได้พี่เพราะว่าเสียงมันดังไม่หยุด เฮ้ยใครอะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮียมันมีใครเดินสวนหลังผมวะ เมื่อกี้ผมส่องน่าจะเห็นน่ะ ใครครับ ใช่มึงที่หัวเปียโนหรือเปล่าวะ พี่พี่เพื่อน ผมขอวันนี้ขอเป็น อี พี พิเศษหน่อยขอเป็น อี พี พิเศษ แชร์กันก่อนใครยังไม่หมดสนุกใครยังสนุกอยู่มาตามกันต่อ ยังไม่ลงเพราะเสียงเปียโนมันดังไม่เลิก ทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเงียบดูนะครับนะ ใช่ไลฟ์รอบสองเพราะว่า ตอนแรกเราจะเดินทางกลับแล้วเสียงเปียโนมันลอยไม่หยุดหรือว่ามันเป็นเวลาของมันที่ทุกคนเขาบอกกันว่าตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงเปียโนลอยตามลมมา คนที่ได้ยินนั้นก็จะ หลอนกันไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเสียงเปียโนนี้ที่มันลอย มันลอยมาจากไม่รู้ทิศทางนะทุกคนแต่สาเหตุ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหมทุกคน เดี๋ยว ถ้าหากว่ายังอยู่ ถ้าท่านเฮียนจริงแรงจริง มึงออกมากูขอลบหลู่มึงหน่อย จัดให้กูหัวโกนหน่อยวะ จัดให้กูหน่อย ทุกคน เราเห็นเหมือนมี ใช่ไหม กูเจอแล้วอีกเสียง ที่บอกว่าใครเล่นนะ มีคนเล่นอยู่เฮีย บีอยู่ที่รถเดี๋ยวก่อนตอนนี้ผมเดินเข้ามาคนเดียวบีอยู่ที่รถพี่บีอยู่ที่รถผมเดินออกมาคนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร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 ครับใครใครใคร ใคร เฮียตกใจ เสียงอะไรวะ มีเสียงอ่ะ อยู่บอ เฮ้ยทุกคนทุกคนได้ยินชัดใช่ไหมไม่ใช่ว่าผมได้ยินคนเดียวใช่ป่ะเข้าไปเลย เข้าไปดูสวัสดีสี่ร้อยท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนุ่นไงนุ่นไหนอะ นุ่นไหนนุ่น ใครคือนุ่น เอาละเนี่ยตอนนี้ผมอยู่หน้าเปียโนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทุกคนเฮ้ย ใคร เฮ้ยเฮีย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เนี่ยกูมาคนเดียวเนี่ยเล่นกูว่าหมดเลย สัตว์เอ้ยเอาสักกลางดิวะ ไหนมึงออกมานั่งเล่นให้กูเห็นได้ดินะกูขอช็อตเด็ดหน่อยมึงออกมานั่งให้เล่นให้กูเห็นเลย เดี๋ยวกูจะลอดใต้หว่างขากูขอเจอมึงหน่อยจังๆมึงหวงมากใช่ไหมมามึงออกมาให้กูรู้หน่อยวะ ว่ามึงยังอยู่เนี่ยมึงออกมาแล้วเดี๋ยวกูจะลอดใต้หว่างขาดูมึงถ้ามึงยังอยู่ ข้าพเจ้าสาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุปิตานังสุปิตานังขอให้ข้าพเจ้าได้เจอบุญญาโนสี ทุกคนใครเห็นเหมือนผมบ้างพี่ห้าร้อยท่านมีใครเห็นเหมือนบ้าง มึงนั่งอยู่อ่ะมึงนั่งมึงออกมาเล่นเลยมามึงออกมา มึงออกมาเลยไอ้เหี้ย ขอจังๆเลยวะ มึงออกมาเลยไอ้เหี้ย โอ้ยแตกเลยเหรอ ไอสัตว์ประกันเคมอีกแล้วไอ้เหี้ย พี่ แม่งเริ่มรุนแรงเฮ้ยพี่ มันเริ่มแรงแล้วว่ะเล่นแตกเลยอ่ะ โอ้ย พี่มันเล่นหลาวเลยอ่ะ ไหนกูขอเจอตัวจังๆได้ไหม อุ้ยเล่นคอนเหล็กเลยเหรอวะเอาแรงเลยเหรอเอาแรงเลยเหรอ มึงเล่นแรงเกินไปแล้วนะเว้ย มึงแรงเกินไปแล้ว มึงออกมาสักทางดิมากูรออยู่มามึงสิงไหมอ่ะมึงสิงอยู่นี่เหรอเป็นโนห่วงมากออกมาเลยออกมา เฮ้ยเฮ้ยใครปัดกู ใคร มาออกมาดิมา อ่ะพี่ห้าร้อยห้าเฮ้ย เฮ้ยใคร ใคร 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 ใครใครครับ เมื่อกี้ใคร ผมอยู่กับใคร อยู่ไหนออกมาดิ เฮ้ยเสียง เฮ้ย ชูออกไปแล้วเฮียแล้ว ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์หน่อย กูว่ากูไม่น่าเข้ามาเลยแม่งให้กูเข้ามาดูเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยว่ากูเจออะไรกูโดนอะไรเนี่ย เฮียไหน อย่านะอย่าเพิ่งเล่นนะขอขอร้องหยุดแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งเล่นพีทกูขอละถือว่ากูขอวันนี้วันเกิดกูกูขอ อย่าเล่น กูหนวกหูเยี่ยให้กูได้กลับบ้านก่อนเถอะ ขออนุญาตออกครับ สวัสดีหกร้อยท่าน ใครยังไม่เคยเห็นใครยังไม่เคยเห็นจุดที่เขาโดน ฆาตกรรมแล้วหมกไว้ในรถบ้างใครไม่ทันบ้าง เรายังดูไม่จบเดี๋ยวไปดูกันต่อ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เราก็ไลฟ์กันต่อ เฮ้ยใครเดินอ่ะ อ่ะแน่ เฮ้ยทุกคนเหมือนมีใครบูโรโหอยู่อ่ะกูรัดเลยกูรัดกูรัดมึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกูรัด นี่เลย บันได หักไหมวะมันจะหักไหมอ่ะ โอ้ยอยู่คนเดียวด้วย เอ้ยขึ้นเรื่อยๆนะ อึ๊บ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้คิดไปเองเฮ้ยอะไรแวบๆวะ อะไรแวบๆผ่านกล้องกูไปเมื่อกี้ อะไรแวบๆขึ้นใหม่ อึ๊บ ขึ้นใหม่ อึ๊บ ใครอ่ะ เอ้ยกูปล่อยไม่ได้นะกูล่วงจริงเว้ย ใครอ่ะ เออขอ อย่าล่วงกูจะล่วงแล้ว เฮียก็กูมาทางลัดอ่ะ กูจะถึงแล้วพี่อีกนิดเดียว เออ เออมันไม่ทันแล้วเพื่อนมันมาแล้ว โอ้ เฮียไป ใครเนี่ย ดูแม่งเลยสัตว์ ใครใคร โอ้ยจะถึงแล้ว เส้นชัยของเราเออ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 เอ้ยอะไรอะอะไรผ่านไป อะไรแวบๆอะไรแวบๆอะ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะอ่ามันอาจจะมืดสักแป๊บนึงนะพี่นะเออกูเปลี่ยนอยู่ครับทุกคน อึ๊บโอ้ย โอ้ยมาแล้ว และแล้วข้าก็ขึ้นมาจนได้ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยใครเดินอ่ะอุ้ย อุ้ย ใครอ่ะ ใครครับ พี่เขา ไม่มีใครอยู่แล้วนะที่นี่นะล้างนะ พี่อยู่ผิดหรือเปล่า เฮ้ยพี่คนเหรอ พี่ชาย คนเหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮียคนนุ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย ว่าไม่ใช่วะ คนเหี้ยดำวะ พี่คนเหี้ยดำ มันดำไป มันดำไปมันดำไป เฮียคนอะไรอ่ะ กูจะกลับกูไม่ได้กลับกูมาเจออะไรเนี่ย กูพุ่งเอาเลย ไหนๆเดี๋ยวแม่งว่ากูกระจอก กูเข้าเลย ฝากแชร์หน่อยได้ไหมขอกำลังใจกดแชร์หน่อย กดแชร์หน่อยใครเดินกันแนทเนี่ยเดินอยู่เนี่ย แชร์หน่อยแชร์หน่อย ฝากแชร์หน่อย ไหนไหนเดินออกมาเลยเรารออยู่เดินออกมา เดินออกมาได้เลยนะ ไม่หนีไปไหนด้วย เหียนจริงก็ออกมา เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮียคนเหรอวะ เฮียได้คนไหมอะเฮีย มันเริ่มมาทางผมแล้ววะ มันมาผมแล้ววะ ขี้อยู่ครับ ปวดท้อง ขี้ขี้อยู่ ปวดขี้ครับผมขี้อยู่ โอ้ยสัตว์สุดซอยสุดอุ้ย น้ำไม่ไหล เฮียแล้ว เฮียแล้ว น้ำไม่ไหล เฮ้ย แล้วกูจะเอาอะไรล้างตูดเนี่ย เอาแล้ว ชิบหาย น้ำไม่ไหล ขอบคุณครับอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย มืออะไรอ่ะเดิมๆอ่ะ พี่ผมขอเช็ดชู่หน่อย ห้องข้างๆขอเช็ดชู่ที ขอเช็ดชู่หน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจเนี่ยกูว่ากูขี้อยู่ ไม่มามารยาทเลยมารยาทไม่มี ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าเพิ่งนะ ยังไม่สุดเลยเจ๊ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนดูดิ พี่ๆดูดิ ใครอ่ะ เฮ้ยมีใครส่งน้ำให้กู ขอบคุณครับ กูมีน้ำล้างตูดแล้ว อ้าวอ้าวไอ้เหี้ย เป็นผียังยังหลอกไม่พอยังมาหลอกโกหกกูอีกไม่ให้น้ำกูอีก เอ้ย ลอยมาแล้วมีแป๊บนึงกูล้างตูดเออกูได้ยินแล้ว เดี๋ยวกูล้างตูดแป๊บนึง ใคร ฮะ อ้าวพี่มันบอกเห็นเหมือนคนเดิน บอก อ้าวแล้วใครไอ้ที่เคาะประตูใครวะบี บีมันมีคนเคาะประตูกูอยู่นะเว้ย เรียกหาพ่อมากูขี้อยู่ โห กูจะตบแม่งให้ให้ตายเลยเหี้ย มันมีห้องเดียวเหรอห้องข้างๆไงมึงก็ไปขี้ห้องข้างๆดิ กูขี้คนเดียว ไป เออปิดประตูแล้วแสดงเขาฟังรู้เรื่อง โอ้ย พี่ เบาได้เบานะ พี่นะเบาเบาได้เบา ไม่ไหวแล้ว โอ้ พี่ พี่ไม่มีหูรูดเหรอ หูรูดไม่มีเหรอพี่ โอ้ยหูรูดไม่มี พี่บอกน้ำไม่ไหลไม่ได้เหรอพี่ครับน้ำไม่ไหลครับพี่ เฮ้ย อยู่ห้องข้างแล้วออกแน่ ออกแน่ออกแน่ออกแน่ ออกแล้วบอกแล้ว อะไรอะพี่อะไร ฮะ คนโอ้โหไอสัตว์ แล้วใครเคาะ ไอ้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 รอด้วย โอ้โหสัตว์บอกซะดังเลยกูก็ฟังไม่ชัด
ไม่รอบแรกอ่ะ
อนุญาตลง
แม่งวิ่งออกไปทางป่าด้านหลังอ่ะ
งั้นอันนี้มันมีมันจะมีเสียงอยู่ปะวะ เฮ้ย จะกลับแล้วน่าจะดังอีกเปล่าเนี่ย จะดังอีกเปล่า จะดังอีกไหม ถ้าไม่ดังกลับแล้วนะ จะดังอีกไหม ออกไปไหน ออกไปไหนอะ ขออนุญาตถอยถอยเราเราต้องเดินทางกลับแล้วตอนแรกก็จะแค่ลองของอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวมันจะกลายเป็นลองจริงเดี๋ยวมันจะไม่ได้กลับขึ้นมาขอบคุณ เดี๋ยวเราต้องลงแล้วไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับค่ำคืนนี้สนุกไม่มากก็น้อยนะครับทุกคนนะอ่ะยังไง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ยังเข้ามากันอยู่นะครับทุกคนนะตีนใครพี่เห็นตีนตรงไหนครับ พี่เห็นตรงไหนครับ พี่เห็นตรงไหน ไหนไหนพี่ชี้เลยพี่เห็นตรงไหน ชี้ได้ไหม อ่ะถ้าไม่เจอขออนุญาตถอยนะครับไม่ดังแล้วนะ ไม่ดังอีกแล้วนะ มันคงไม่ดังแล้วทุกคน มันเริ่มเงียบแล้ว น่าจะไม่ใช่เวลาของเขาเพราะว่าเหมือนเสียงเนี้ยมันจะลอยมาวันละหนึ่งครั้งเราน่าจะมาอยู่ตรงกับเวลามันพอดีที่มันลอยออกมาเสียงเสียงเพลงที่ทุกคนได้ยิน ทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันก่อนค่ำคืนนี้สนุกไม่มากก็น้อยนะครับ พรุ่งนี้เรา เฮ้ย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 เสียงดังเสียงดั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 งอยู่ดังดังอยู่ ว่าไม่ได้กลับ ยังดังอยู่ เฮ้ยมันดังไปแล้ว มันดังเกินไปแล้ว มึงเล่นไปเลยคนเดียวกูกลับละไอ้เหี้ยแม่งดังจริงๆไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพรุ่งนี้สองทุ่มครึ่งทางคนเป็นผีที่ TikTok นะครับคนเป็นผีนะพรุ่งนี้นะ สำหรับค่ำคืนนี้สนุกไม่มากก็น้อยขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับทุกคน